สวัสดีค่ะทุกคน จะให้ดูบรรยากาศข้างทางนะคะว่าช่วงนี้ คือเข้าฤดู หน้าหนาว สีสันเปลี่ยนไปเลยค่ะ มีสีสันนิดหน่อยประปรายค่ะ ข้างทาง ใบไม้สีสันก็ไม่มีให้เห็นแล้วนะคะ ก็มีแค่กิ่งก้านสีน้ำตาลนี่แหละค่ะ แต่ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ดูไปก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีสวยงามดีค่ะ หิมะจะลงแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าก็หิมะลงแล้วค่ะ อาทิตย์นี้ก็ เอาบรรยากาศข้างทางมาให้ดูว่ามันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูใหม่เรื่อยๆนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ